วิธีทาครีมยกกระชับผิวหน้านะคะเดี๋ยวพี่ประจิ๊บจะทาให้ดูก่อนนะคะแต้มครีมไปนะคะ5จุด 5จุดนะคะ ทำทีละข้างก่อนก็ได้นะคะ จุดที่1ค่ะ คางไปหาติ่งหูร่องแก้มไปหน้าใบหู โหนกแก้มไปที่ขมับนะคะแล้วก็หน้าผากนะคะหลังจากนั้นค่ะ ลูดลงมาที่ลำคอค่ะ ลูดน้ำเหลืองลงมาที่บริเวณลำคอนะคะ ให้เราใช้4นิ้วนะคะวางลงไปที่คางนะคะจุดตรงกลางนะคะ และดันลงไปทั้งฝ่ามือ ใช้อีกมือหนึ่งตามช่วยกันได้นะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ วางลงไปทาบไปทั้งฝ่ามือทำทั้งหมด 5-6 รอบ จุดที่1หลังจากนั้นขยับมาจุดที่2ค่ะมุมปาก ใส่ลงไปทั้งฝ่ามือนะคะ มือซ้ายไปมือขวาตามนะคะไปให้สุด ติ่งหูนะคะสุดใบหูนะคะ5รอบค่ะเสร็จแล้วขยับมาจุดนี้ค่ะร่องแก้มปีกจมูกนะคะ5รอบเช่นกันค่ะ ใช้4นิ้วเรารีดไปได้นะคะรีดแบบนี้ได้นะคะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาใต้ตาค่ะจุดใต้ตากดลงไปที่หัวตานะคะดันน้ำหนักลากขึ้น ไปที่แนวขมับนะคะ5รอบค่ะ เสร็จแล้วก็หน้าผากดันขึ้นค่ะ งัดคิ้ว นะคะดันหน้าผากตรงกลางเสร็จแล้วงัดคิ้วค่ะ งัดคิ้ว งัดประมาณ5รอบถึง6รอบได้นะคะงัดแบบนี้ค่ะ งัดงัด พอถึงหางแล้วก็ดันขึ้นไปพร้อมกันนะคะงัด ถึงหางแล้วดันขึ้นไปพร้อมกันค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะใบหน้าเสร็จแล้วเราจะมาเก็บกรอบหน้าให้มันเรียวนะคะตรงจุดนี้นะคะ แต้มครีมลงไปอีก1ครั้งนะคะ แต้มไปใต้คางด้วยค่ะเก็บกรอบหน้านะคะ ทายกกระชับได้ทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ลูดไปค่ะนิ้วโป้งสอดเข้าไป กดนะคะข้างนี้เป็นท่าเก็บกรอบหน้า10ครั้งได้ค่ะ กดเสร็จแล้วค่ะลูดลงมาเดนน้ำเหลืองลูดลงมาแนวนี้นะคะข้างติ่งหูลงมาที่บริเวณ ไหปลาร้าตรงนี้นะคะลำคอลากลงมาตรงๆเลยนะคะหลังใบหูลากลงมาตรงๆนะคะ เสร็จแล้วใช้อุ้งมือเราค่ะ กด จากคางลากขึ้นไปค่ะเฉียงแนวนี้นะคะ แนวนี้ค่ะเพื่อเป็นการยกแก้มด้านล่างขึ้นนะคะกดน้ำหนักลงไปที่บริเวณอุ้งมือตรงนี้นะคะ เป็นท่าจบนะ 5-6 รอบ เสร็จแล้วก็รีดรูดน้ำเหลืองลงมาแนวนี้นะคะ ไล่น้ำเหลืองลงมา 3-4 รอบนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเหลืองหรือก้อนไขมันที่เราเดนเข้าไปแล้วไหลย้อนกลับมาเห็นไหมคะก็จะได้รูปหน้าที่ยกกระชับขึ้นนะคะอันนี้เป็นวิธีการทาครีมยกกระชับใต้ตาเรากดลงไปแบบนี้นะคะทุกคนกดลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็หัวตาก็กดลงไปแบบนี้นะคะ หัวตาก็กดลงไป ลากลงไปใต้คิ้วแล้วงัดขึ้นค่ะลากลงไปใต้คิ้วแล้วงัดขึ้นนะคะ ถ้ามีเวลาเหลือนะคะถ้ามีเวลาเหลือนะ ดึง นะคะใต้ตาดึง แบบนี้ค่ะ ลงน้ำหนัก ดึงขึ้นดึงลงให้เท่ากันนะคะน้ำหนัก เนี่ยค่ะเวลาน้ำหนักดึงขึ้นก็ลงเยอะหน่อยนะคะอันนี้จะช่วยทำให้ตีนกา มันกระชับนะคะมันจะกระชับผิวตรงนี้นะคะหรือว่าถ้าใครถนัด ทำเป็นปูไต่ก็ได้นะคะปูไต่แล้วดันออกนวดปูไต่แล้วดันออกนะคะหรือใครจะทำท่านี้ได้นะคะ หางตาทำท่านี้ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ กระชับเขานะคะล็อกผมไว้แล้วตบเบาๆค่ะ1 3 4 5 1 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ ไหมคะหน้าฝั่งนี้มันก็จะลิฟต์ขึ้นไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้มันแก้มยังมีห้อยๆอยู่นะคะ ลองทำกันดูนะคะ